สวัสดีครับฟูจิครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนะครับการเลือกหมอที่ดีครับเพื่อนๆครับถ้าช่วงชีวิตนี้เราจะไม่พึ่งหมอเลยแล้วเราใช้ชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งหมอได้ก็จะดีมากๆเลยแต่ถ้าเรามีโอกาสป่วยหรือเราต้องการที่จะเจอหมอเนี่ยเราจะเลือกหมอยังไงเพื่อนๆเคยเจอหมอดีไม่ดียังไงช่วยแชร์หรือช่วยให้กำลังใจกันนะฮะเราจะได้เลือกหมอที่ดีแน่นอนครับมีหมอที่ดีและหมอที่ไม่ดีในโลกนี้ทั้งประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นครับหมอที่ดีจะต้องเก่งทั้งเทคโนโลยีเก่งในการรักษาและเก่งคนด้วยครับคำว่าเก่งคนนะฮะไม่ได้หมายถึงว่าเก่งเฉพาะดูแลคนเป็นผู้บริหารอย่างเดียวนะครับเก่งในการให้กำลังใจคนไข้ครับนะไม่ใช่ว่าพอเข้ามาในคลินิกคุยกันแค่หนึ่งนาทีสองนาทีเธอต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนเลยเธอต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเลยทำให้คนไข้ตกใจตกตะลึงจริงๆแล้วนะผมก็เคยเจอแล้วเพื่อนๆเคยเจอไหมเช่นดูยกตัวอย่างนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนเป็นวัยรุ่นนะครับผมไปวิ่งเล่นนะฮะแล้วตกท่อขอบท่อคมมากผมรู้ตัวเลยว่าอันนี้มันหนักมากนะครับเป็นแผลที่ลึกมากผมก็ไปหาหมอนะครับหมอบอกว่าเอ้ยเธอไม่เป็นไรหรอกนะยังไม่ได้ดูแผลผมเลยพอถึงเวลาพอเปิดแผลดูโอ้โหเป็นอย่างที่เธอคิดเลยเห็นไหมฮะหมอที่ดีต้องฟังคนไข้ก่อนถ้าไม่ฟังคนไข้จะวินิจฉัยไม่ถูกครับนี่ก็คือหมอไม่ดีและไม่ได้ให้โอกาสหรือปรึกษาคนไข้เลยจะรักษาอย่างเดียวเลยคิดว่าฉันเก่งฉันเก่งฉันเก่งมีเคสกรณีของคนที่เป็นมะเร็งหมอก็พยายามที่จะรักษารักษารักษานะให้หายจากมะเร็งหายก็จริงนะฮะแต่คุณภาพชีวิตของคนไข้ลดลงหรือเปล่านะเขาต้องใช้ยาคีโมแล้วคนไข้นะครับป่วยออกมาเดินเหินไม่ได้ต้องนอนนะครับปวดโอยโอยโอยนะฮะต้องปรึกษาคนไข้ว่าต้องการรักษาแบบไหนไม่ใช่ว่าจะต้องรักษาแบบให้หายจากมะเร็งอย่างเดียวนะฮะจริงๆแล้วมันต้องมีการแจ้งติดต่อปรึกษากันและหมอที่ดีหมอที่เก่งนะฮะคือหมอที่นะฮะจะใฝ่รู้เรียนรู้ข้อมูลอัปเดตอยู่เสมอนะฮะของประเทศญี่ปุ่นก็จะมีเขาเรียกภาษาญี่ปุ่นเรียกกักไก่กักไก่ในที่นี้ก็คือจะมีการรวมตัวของหมอในแขนงนั้นๆนั้นๆนะเช่นเป็นหมอตานะหมอฟันหมอทางด้านตับหมอผ่าตัดต่างๆก็จะมีการอัปเดตในการผ่าตัดสมัยก่อนนะฮะมีการผ่าตัดโดยการใช้เครื่องมือที่ดีแต่ปัจจุบันนี้มีการผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์ก็ต้องเรียนรู้การขับหุ่นยนต์นะฮะหรือต้องมีการฝึกถึงขนาดที่หมอประเทศญี่ปุ่นนะมีการออกข่าวเลยฮะว่าการผ่าตัดบางทีเนี่ยนะฮะผ่าตัดร้อยหัวใจต้องใช้ด้ายพิเศษซึ่งมีความบางมากกว่าเส้นผมก็ต้องมีการฝึกหลังจากที่ทำงานแล้วก็ต้องมานั่งฝึกด้ายพิเศษเนี่ยที่มีความบางกว่าเส้นผมเนี่ยร้อยเข้าไปในเข็มมีการฝึกการเย็บให้ดีๆใส่ใจอย่างนั้นเรื่องการรักษาตารักษาฟันก็จะมีวิธีการใหม่อย่างเช่นฟันเนี่ยนะมันจะมีสมัยก่อนใช้วัสดุที่เป็นโลหะเมื่อมาอุดฟันแล้วมันก็มีความแข็งของฟันกับความแข็งของโลหะที่แตกต่างกันมันก็ทำให้อุดแล้วมันอาจจะแตกหรืออาจจะหลุดออกมาได้ง่ายแต่ปัจจุบันนี้จะมีตัวอุดใหม่ที่มีความแข็งขนาดเนื้อฟันก็ทำให้อุดได้ดีกว่านะฮะถ้าหมอมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆก็จะมีข้อมูลใหม่และมีการรักษาใหม่ที่ดีกว่าแต่ถ้าไม่อัปเดตนะก็จะใช้วิธีเดิมๆวิธีเดิมๆลองคิดดูครับว่ารักษาวิธีเดิมเนี่ยจะทำให้การรักษาดีขึ้นหรือเปล่าครับแล้วเมื่อไม่รู้ครับหมอที่มีความรู้เก่าๆก็เอาความรู้เก่าๆเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับคนไข้แล้วคนไข้ก็จะเชื่อคนไข้ที่ดีจะเชื่อหมออย่างสนิทใจแล้วหมอมีข้อมูลที่เก่าแล้วเคยใช้ได้ในสมัยก่อนแต่สมัยนี้ใช้ไม่ได้สรุปก็คือหมอจะต้องมีจรรยาบรรณในการรักษาคนไข้เข้าใจคนไข้รู้ความต้องการของคนไข้และใส่ใจแล้วก็ให้กำลังใจคนไข้ให้เป็นไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียวเก่งแน่นอนจะต้องมีการอัปเดตข้อมูลให้ตัวเองเก่งขึ้นครับและปัจจุบันนี้ครับบอกไว้เลยครับว่าบางทีข้อมูลนะฮะบางอย่างเนี่ยเราสามารถรู้ได้เร็วกว่าหมอครับเพราะนักวิทยาศาสตร์มีการเผยแพร่การรักษาเผยแพร่เทคโนโลยีใหม่ๆออกทางอินเทอร์เน็ตครับเพราะฉะนั้นบางทีนะครับข้อมูลของผมเนี่ยจะได้ข้อมูลจากต่างประเทศเป็นข้อมูลที่มาจากทั่วโลกและมาแชร์ให้เพื่อนๆดังนั้นบางทีข้อมูลบางอย่างเนี่ยอาจจะเร็วกว่าคุณหมอก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนไม่ใช่ผมอย่างเดียวคุณจะมีโอกาสที่จะรู้ข้อมูลในการรักษาที่มากกว่าคุณหมอ เรามาช่วยกันยกระดับการรักษาครับเราแชร์เรื่องราวนี้ไปนะจะทำให้การรักษาระบบการแพทย์จะดีขึ้นเรื่อยๆครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญจงใส่ใจกับสุขภาพและการกินครับบ๊ายบาย